ครับก็มาฟังในคลิปที่สามเกี่ยวข้องกับทางฟิสิกส์กันบ้างนะครับ จากที่ผมก็ได้ทำไปแล้วสองคลิปนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานนะฮะโดยเฉพาะในคลิปที่สองเนี่ยก็พูดเรื่องกฎของนิวตันสามข้อนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดเรื่องความเร็ว นะครับ แล้วก็อัตราเร็วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแรกๆที่เขาจะเรียนกันในวิชาฟิสิกส์นะครับ บางคนอาจจะงงว่าพอเรียนเรื่องแรกก็งงแล้วนะครับ อัตราเร็ว ความเร็วอะไรเงี้ยนะครับ เจอสองเรื่องแรกก็งงแล้วทั้งทั้งที่มันเป็นเรื่อง ง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ อัตราเร็วความเร็วนะครับ ซึ่งคำว่าอัตราเร็วก็คือ ระยะทางนะครับ ระยะทางหารด้วยเวลานะครับ นะฮะซึ่งความเร็วก็คือเขาเรียกการกระจัดนะครับ หรือการขจัด หารด้วยเวลานะครับ ตามสูตรนี้นะครับ อ่าอัตราเร็วก็คือระยะทางหารด้วยเวลานะครับ การขจัด ความเร็วก็คือการขจัดหารด้วยเวลานะครับ ซึ่ง ตัวนี้เขาเรียก อัตราเร็วเขาเรียก velocity นะครับ velocity ความเร็วเขาเรียก speed นะครับ จริงแล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับ ระหว่างอัตราเร็วกับการขจัดนะครับ แต่ว่า ยังไงอ่ะคือคือเป็นการ อ่าแล้วแต่เราจะมองนะครับ แล้วแต่เราจะมอง เพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะมี ในลักษณะ สมมุติเนี่ยนะครับ วัตถุบางชนิดเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับมีการเคลื่อนที่ ในทิศทาง ที่เป็นอิสระนะครับ นะแต่ว่านี่ก็คือเรื่องของอัตราเร็วนะฮะอัตราเร็ว เช่น ลูกบอลลูกเนี่ยเคลื่อนที่ เป็นอิสระนะฮะจากจุด ทางด้านนี้นะครับ ซ้ายมาด้านขวานะครับ ถ้าเป็น ระยะทางก็คือแล้วแต่จะเคลื่อนไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นการขจัดเนี่ยเราจะมอง คือมองแค่ จากจุดนี้ไปจุดหนึ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ จริงแล้วมันก็ มันก็คือเรื่องเดียวกันนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองละเอียดขนาดไหนนะฮะเช่น มีเรามีวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เคลื่อนที่ วัตถุนี้เคลื่อนที่ไป จาก A ไป B นะครับ สมมุติ A ไป B นะครับตัวนี้ A ไป B นะครับ สมมุติว่าวัตถุเคลื่อน เคลื่อนที่ไป ในลักษณะนี้นะครับ เคลื่อนที่เป็นในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นระยะทางก็คือคุณจะต้อง นะคุณจะต้องคำนวณหมดเลยนะครับ ว่าเส้นเนี่ย ใช้ระยะเท่าไหร่ กี่เซนติเมตรนะครับ หรือกี่เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นการกระจัดก็คือ เราไม่สนใจนะครับ เราไม่สนใจ เราจะลากยาวเลยนะครับ ลากยาวเลยนะ ก็คือ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ นะ นี่คือการกระจัด นี่ก็คือระยะทางนะครับ ก็เหมือนกับ อิเล็กตรอนนะฮะ อิเล็กตรอนเนี่ย การเคลื่อนที่ของมันเนี่ย จะ เป็นเรียกว่าไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปวัด อัตราเร็วของมันเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากนะครับวัดระยะทางของมันก็คงเป็นเรื่องยาก เราก็เลยวัดว่าจากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ย เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ โอเค คราวนี้ในเรื่องอัตราเร็วกับความเร็วเนี่ย ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูอะไร เราจะดูระยะทางหรือการกระจัดนะครับ ซึ่งถ้าอย่างง่ายๆเลยก็คือดูที่ความเร็วนะก็คือดูที่การการกระจัดนั่นเองนะครับ เช่น อย่างเช่นลูกบอลนี้ก็ได้ครับ สมมุติ ถ้าเป็นเคลื่อนที่ไปเส้นตรงก็ไม่มีปัญหานะฮะ ความเร็วอัตราเร็วกับการกระจัดจะเท่ากันใช่ไหมฮะเช่นเคลื่อนที่แบบนี้ นะก็คืออย่างนี้คือมีความเร็วคงที่ใช่ไหมฮะมีความเร็วคงที่ แต่อย่างนี้คือความเร็วไม่คงที่ ใช่ไหมฮะความเร็วไม่คงที่ แต่ถ้าความเร็วคงที่ก็คือนะ คืออันนี้ความเร็ววัดยังไงนะฮะก็คือ ความเร็วก็คือ ระยะทางใน ในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเองนะครับระยะทางในหนึ่งหนึ่งหน่วยเวลาก็คือ สมมุติคุณจับเวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีเนี่ย วัตถุเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเรามีนาฬิกา แบบนักวิ่งนะฮะจับเวลา ตึ๊บ วัตถุเคลื่อนไป สมมุตินะฮะพอครบหนึ่งนาทีหยุดปุ๊บแล้วเราก็วัด วัดระยะทางตัวนี้นะครับ ในหนึ่งนาทีเนี่ยเคลื่อนที่ได้กี่เซนติเมตรกี่เมตร นะนั่นก็คือเวลานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเขียนเป็นสูตรก็คือ v เท่ากับ s หาร t นะครับ ซึ่ง v นะครับเป็นเวกเตอร์นะครับ v เป็นเวกเตอร์ s ก็เป็นเวกเตอร์นะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงความเร็วแล้วกันนะก็คือ การกระจัดนะครับหารด้วยเวลานั่นเองนะครับนี่คือสูตรในทางฟิสิกส์นะสูตรในทางฟิสิกส์ เห็นไหมพอเขียนเป็นสูตรแล้วมันก็ดู ดูแบบเป็นคณิตศาสตร์นะครับทำให้หลายคนเนี่ย ปวดหัวนะไม่อยากเรียน ไม่อยากเรียนฟิสิกส์ก็เพราะว่า เป็นเรื่องยากเป็น math เป็นอะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองมันเป็น รถยนต์คันหนึ่งวิ่ง นะครับหรือแมลงวันตัวหนึ่งบิน นะฮะหรือ มีวัตถุหล่นมาจากท้องฟ้านะครับฟิสิกส์จะเป็นเรื่องสนุกทันทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับให้เห็นภาพ นะแล้วก็เกิดความสนุกนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีถ้าไปทำข้อสอบมันก็จะมี การตั้งโจทย์ให้เราคิดหาคำตอบอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวจะพูดเป็นเป็นหลักการไว้ก่อนนะในเรื่องการแก้โจทย์อะไรก็จะยังไม่ซีเรียสนะครับ คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีหลักการอีกหลักการหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า ความเร็วเนี่ยมันไม่คงที่นะครับ อ่าเรามาวาดกราฟกันดูก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเรามีกราฟ แนวแกนนอนหรือแนวโทษนะแนวแกนตั้งหรือแกน y เนี่ยให้เป็น ระยะทางนะครับ แนวแกนนอนให้เป็น เวลานะครับ แนวแกนนอนให้เป็นเวลานะฮะ ลองวาด ทุกท่านลองวาดในกระดาษก็ได้นะครับ ก็คือ s นะครับ s กับ t นะฮะในลักษณะนี้นะครับ s กับ t นะครับ สมมุติว่าวัตถุ นะครับเคลื่อนที่ สมมติว่าเราเรา mark จุดไว้เรา mark จุดไว้ตรงนี้นะครับ ตรงปากกาเนี่ยนะครับ อ่าแล้วเราก็ จับเวลานะจับเวลา สมมุติว่าทุกหนึ่งวินาทีเนี่ย เราวัดระยะทางตัวนี้ นึกออกไหมครับ สมมติว่าอ่าหนึ่งวินาทีปุ๊บหยุด ได้ระยะทางเท่าไหร่ นะสมมุติสิบเซนนะครับแล้วก็ plot plot กราฟลงไป นึกออกไหมครับ สมมุติอ่าเริ่ม เริ่มนะครับ จุดเริ่มต้นปุ๊บหนึ่งนาทีสิบเซนหนึ่งวินาทีนะครับหนึ่งวินาทีสิบเซน หนึ่งวินาทีสิบเซน คือสิบเซนนี่หมายว่ามันจะกลายเป็นยี่สิบนึกออกไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดสิบเซนจากเดิมเนี่ยก็กลายเป็นยี่สิบนะครับอีกอีกหนึ่งวินาทีสามสิบ อย่างนี้แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นทีละสิบถูกไหมฮะเพิ่มขึ้นทีละสิบเซนในทุกหนึ่งวินาที นะครับ อย่างนี้ก็คือความเร็วเป็นไงครับ ความเร็วคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวาดกราฟ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะจะเป็นลักษณะนี้ ก็คือ ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ อย่างคงที่นะครับ อย่างคงที่ นะฮะ ก็ก็คือตัวนี้ครับ วินาทีใช่ไหมฮะวินาทีเคลื่อนไประยะทาง ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใน ในอัตราส่วนเท่าเดิมนะครับ ในอัตราส่วนเท่าเดิม ถ้าอย่างนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีความเร็วที่คงที่นะฮะความเร็วหรือ v v คงที่นะครับ นะถ้าคุณจับหลักการได้ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ผมพูดครั้งแรกนะครับ ก็ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับ ฟิสิกส์เนี่ย v คงที่นะครับ ก็เหมือนกับ เนี่ยนะฮะมีการเคลื่อน ด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งเราเดินเนี่ย เราก็ยังเดินด้วยความเร็วที่ไม่คงที่เลยถูกไหมครับ ไม่มีใครเดินที่ เดินไปตามท้องถนนด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็เร็วเดี๋ยวก็หยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เอาไป ศึกษากฎธรรมชาติ ศึกษาสิ่งรอบตัวเรานะครับ เราก็ต้องพยายามที่จะ ทำความเข้าใจจากธรรมชาติรอบตัวเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็น ถ้าเราพอดกราฟนะครับ มันอาจจะเป็น อะไรที่ นะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ นะฮะ จะเป็น ที่ไม่คงที่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตรงนี้หมายความว่าไงครับ S น้อยลงหมายความว่าไงครับ ระยะทางน้อยลง เดินถอยหลังใช่ไหม ถ้าอย่างตรงนี้คือหยุด อ่า อย่างตรงไหนที่มันเป็นแนวแกนนอนก็คือหยุดใช่ไหมฮะ คือระยะทางเวลาผ่านไปเนี่ยระยะทางก็ยังเท่าเดิมใช่ไหมฮะ ระยะทางก็ยังเท่าเดิม แสดงว่าหยุดอยู่กับที่ หยุดนิ่งนั่นเองนะครับ อันนี้คือเดินถอยหลัง พอเดินถอยหลังปั๊บอ๋อเดินไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนคณิตศาสตร์มาเนี่ยก็คือความเร็วก็คือความชันนั่นเอง ความชันของกราฟนั่นเองนะครับ ก็คือ อ่า ก็คือว่า นะครับ ความชันคืออะไรก็คือ วง อ่า ก็เรียก นะครับ ต้องทำสี่เหลี่ยมมุมฉากนะทำสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับ ก็เรียกเดลต้า y ใช่ไหมฮะ เดลต้า x อะไรเงี้ยครับ ก็คือเดลต้า y หารเดลต้า x นะครับ นะฮะ ก็คือความชันนะครับ ลองไปดู ในเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องความชันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเร็วก็คือ ในกราฟนะครับ ความเร็วในกราฟ S กับ T เนี่ยนะครับ ก็คือความชัน ในแต่ละจุดนั่นเอง ความชันใน ในแต่ละจุดของกราฟนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ความชันเป็นไงครับ ก็คือค่าค่าหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไปดูนี้ความชันมันก็จะเริ่มเปลี่ยนใช่ไหมฮะ ความชันจะเริ่มเปลี่ยน ตรงนี้ความชันเป็นศูนย์ใช่ไหม ความเร็วเป็นศูนย์ ความเร็วเป็นศูนย์ก็คือหยุดนิ่งนะ หยุดนิ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ความชันเริ่มขึ้นอีก เริ่มขึ้นอีก ใช่ไหมฮะ เริ่มชันขึ้น อ่า ชันขึ้น ชันขึ้น นะครับ ปากกาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ เริ่มชันขึ้น ชันขึ้น อ่า ตรงนี้ เห็นไหมฮะ หยุดอีกอะ หยุดอีกละ ความเร็วเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมฮะ ตรงนี้ปุ๊บ ความชันติดลบเห็นไหมฮะ ความชันติดลบ คือความเร็วติดลบ ความเร็วติดลบคืออะไรครับ ถอยหลัง ใช่ไหมฮะ อ่า หยุด หยุดนิดนึง อ่า ไปอีก ฮะ เพราะนั้นความชันก็ชันขึ้นอีก เนี่ยครับ เพราะนั้นถ้าคุณเข้าใจ กราฟตัวเนี้ยนะครับ แล้วคุณก็มาเทียบกับตัววัตถุจริงๆ อย่างเช่นวัตถุนี้เดินทาง เร็วขึ้นปึ๊บ ถอยหลัง ถอยหลังปุ๊บ เร็วขึ้น เห็นไหม นี่ก็คือ กราฟตัวนี้นะครับ นี่คือกราฟตัวนี้ นะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจฟิสิกส์เนี่ย มันจะเป็นเรื่องสนุกนะครับ เราสามารถเอาความรู้ตัวนี้ไป ใช้กับสิ่งต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับ นี่คือเป็นเรื่องของความเร็ว นะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องแรกๆเลยที่ที่จะเรียนกันในวิชาฟิสิกส์ แล้วบางคนไปเจอ ไปเจอหนังสือไปเจอคนสอนที่สอน อาจจะสอนแล้วไม่น่าสนุก สอนน่าเบื่ออะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้ไม่อยากจะเรียนวิชานี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สนุก ถ้าเราพยายามโยงเข้ากับเรื่องใกล้ตัวเรานะ อย่างแมงวันตัวเนี้ย มีแมงวันบินผ่านหน้าเราเนี่ย มันบินด้วยความเร็วเท่าไหร่ นะครับ มันบินด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ ลองคิดดูนะครับ ดูที่เวลาที่ห้าวินาทีปุ๊บความเร็วเท่าไหร่ เวลาที่ สิบสอง วินาทีความเร็วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วความเร็วเนี่ยมันเป็น diff นะมันเป็น diff ถ้าจะพูดจริงๆแล้วเนี่ย ds by dt นะครับ นะถ้าถูกก็ต้องใส่ ใส่เวกเตอร์เข้าไปด้วยนะ คราวนี้ diff คืออะไรก็ต้องไปดูไปดูในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ diff ก็คือเป็นการหาความชันนั่นแหละ แต่เป็นการหาในช่วงเวลาสั้นๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ หรือเรียกว่า delta t เข้าใกล้ศูนย์นะ delta t เข้าใกล้ศูนย์ในลักษณะนั้น จริงๆแล้วพูดเป็นคณิตศาสตร์แล้วก็ดูยากนะพูดเป็นคณิตศาสตร์แล้วก็ดูยาก มันก็คือพูดง่ายว่า ในเสี้ยวเวลานั่นแหละความหมายภาษาชาวบ้าน ความเร็วก็คือ การเปลี่ยนแปลงของระยะทางในเสี้ยวเวลาสั้นๆนะครับ เช่น หนึ่ง วินาที หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาที ความเร็วเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ เออระยะทางเปลี่ยนเท่าไหร่ นะครับ ความเร็วคือการเปลี่ยนของระยะทางนะ ฟังดีนะครับปึ๊บเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงความเร็วเปลี่ยนเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ มันความเร็วมันเปลี่ยนตลอดเวลา หนึ่งไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงระยะทางเปลี่ยนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยมันมันมันใหญ่เกินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยมันต้องวัดระยะทางสั้นๆ ช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ระยะทางสั้นๆ ในเสี้ยวเวลาเสี้ยวเวลาสั้นๆนะครับ นี่คือความเร็ว นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นความเร่งล่ะที่เขาเรียนกันต่อมานะความเร่งที่เรียกว่า A นะครับ ความเร่งก็เรื่อง มันเป็นเรื่องชั้นที่สองของความเร็วนั่นเองนะครับ ความเร่งก็คือ d d อะไรครับ dv by dt นะครับ dv by dt นั่นเองครับ dv by dt ก็คือเป็นการ diff diff v ต่อเวลาหน่วยเวลานั่นเองนะครับ มันเป็นการหา เวลาที่เปลี่ยนแปลง เอ้ยหาความเร็วที่เปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ อย่างเช่น มันเป็นการมองในชั้นที่สอง ของวัตถุนะครับ เช่นมีลูกบอลลูกหนึ่ง นะครับ ในหนึ่งเสี้ยววินาทีของมันเนี่ย ช่วงเวลาสั้นๆตรงเนี้ย มันเปลี่ยนความเร็วเท่าไหร่ นะครับ อย่างเช่น เห็นไหมฮะ หนึ่งเสี้ยววินาทีเนี่ยเปลี่ยนความเร็วเท่าไหร่ นะฮะ มันอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่ง คือสมมติอ่ะ คุณมี คุณมีจุดสามจุดนี่นะครับ มีจุดสามจุด ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จากจุดนี้มาจุด จุดนี้นะครับ ความเร็วเท่าไหร่ ปุ๊บ เนี่ยครับ แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้ความเร็วเท่าไหร่ นี่ครับ เรามาเทียบกันแบบนี้นะเรามาเทียบกันแบบนี้ เนี่ยครับ ถ้าความเร็วตรงนี้เพิ่มขึ้น แสดงว่า มีความเร่งนะครับ มีความเร่งที่ ที่ เพิ่มขึ้นอ่ะไม่ใช่มีความเร่งที่เป็นบวกนะครับมีความเร่งเป็นบวก นะครับแต่ถ้าความเร็วลดลง นะ ความเร็วลดลงก็คือมีความเร่งที่เป็นลบนะหรือศัพท์ทางฟิสิกส์เขาเรียกความหน่วงนะครับมีความหน่วง นะฮะซึ่งความเร่งอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับต้องไปทำความเข้าใจความเร็วก่อน นะฮะถ้าคุณเข้าใจความเร็วได้คุณเข้าใจความเร่ง ถ้าเปรียบเทียบเรื่องรถนะครับสมมติเรามีรถอยู่คันหนึ่ง ถ้ารถวิ่งด้วยความเร็วคงที่ก็คือจะวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้ อ่าอย่างนี้ก็คือความเร็วน้อยใช่ไหมฮะ แต่ถ้าความเร็วเยอะ อย่างนี้คือความเร็วคงที่นะ แต่ถ้าความ มีความเร่งก็คือ มันคือเหมือนกับว่า มันเร็วแล้วเร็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 วขึ้นอีก เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ มันคืออาจจะต้อง ตาไวนิดนึง หรือมีจินตนาการนิดนึงนะฮะ คือความเร็วเพิ่มขึ้นอีกอย่างเงี้ยครับเหมือนเราเหยียบคันเร่งรถ อืมแล้วเรากด กดน้ำมันกดความเร่งกดคันเร่งเข้าไป แล้วรถก็กระตุกใช่ไหมฮะกระตุกถอยหลังก็พุ่งออกไปข้างหน้าในลักษณะนั้น คือมีความเร่งนะครับมีความเร่งเป็นบวก แต่ถ้าว่าเราขับ ขับแล้วเราแช่ไว้เนี่ยมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ถ้าดูเข็ม เขาเรียกเข็มไมล์ใช่ไหมฮะแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยก็แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอด แต่ถ้าเราเร่งปื๊ดแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยใช่ไหมฮะนั่นคือมีความเร่งเกิดขึ้นละ เห็นไหมจริงก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ คือถ้าพอดกราฟ ถ้าพอดกราฟ ก็จะเป็น นะครับมันก็จะมี ถ้าเป็น S กับ T มันก็จะเป็น ถ้ามีความเร่งนะฮะมันก็จะเป็น มีลักษณะนี้นะครับนี่คือมีความเร่งถูกไหม แต่เป็นความเร่งเป็นบวกนะครับความเร่งก็คือ อ่า dv by dt นะครับ dv by dt อืม โทษอันนี้ความเร่งเป็นศูนย์นะฮะความเร่งเป็นศูนย์ก็คือ ความเร็วมีความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ เอ้ยโทษมีความเร็วคงที่มีความเร็วคงที่เพราะฉะนั้นความเร่ง ความเร่งเป็นศูนย์ถูกไหมครับ นะฮะคือความเร็วคงที่แต่ถ้าเกิดความเร่งเป็นบวก ความเร่งเป็นบวกก็จะเป็นลักษณะพาราโบลาหรือ exponential นะครับในลักษณะนี้ นะก็คือถ้าเป็น S นะฮะดูดีนะครับ คือระยะทางเนี่ยมันจะมีการเพิ่มเป็น เป็นทวีคูณหรือเป็นยกกำลังสองอะไรอย่างนี้นะคือระยะทางมันไม่ได้ไม่ได้เพิ่มแบบคงที่นะ แต่มันจะเพิ่ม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  เนี่ยคือมีความเร่งแล้วนะครับ นะถ้าเกิดคุณเข้าใจ หลักการตรงนี้แล้วคุณมาดูกราฟด้วย นะครับมันจะยิ่งเข้าใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจาก S เปลี่ยนจาก S เป็น V นะฮะเปลี่ยนจาก S เป็น V ก็จะเป็นอีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นถ้าอย่างนี้ V V คงที่ใช่ไหมฮะ ต่อเวลา V คงที่อย่างเงี้ย ก็คือวัตถุวิ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ก็ไม่มีความเร่งใช่ไหมฮะอย่างนี้คือความเร่งเป็นศูนย์ใช่ไหมครับแต่ถ้า ความเร็วมีการเพิ่มขึ้นละเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถูกไหมฮะนี้คือความเร่งเป็นบวกละความเร่งเป็นบวก ค่าของความเร่งก็คือความชันนี่แหละนะครับ ความชันของ ตัวกราฟ วี ที นะฮะก็คือ delta y delta y คือระยะตรงนี้นะครับ หารด้วย delta x นะฮะ ก็คือ dv by dt นั่นแหละนะครับเรื่องเดียวกัน ตรงนี้คือ dv by dt นะเพราะนั้นความเร่งเนี่ยมันก็ต้อง ใช้ diff อีกแหละนะครับมันจะไม่คงที่อีกแหละ นะฮะเพราะนี้ถ้าเกิดคุณจะคิดอีกรอบหนึ่งเขาเรียก diff ยกกำลังสองใช่ไหมครับ คือถ้าเกิด ความเร่ง ความเร่งก็คือ diff diff v อ่า diff v dv by dt นะครับ dv by dt ใช่ไหมฮะ ปากกาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ <laughs> ช่วยดูช่วยช่วยฟังด้วยนะครับฟังด้วย dv by dt แต่ถ้าเป็นถ้า diff เป็น เป็นระยะทางใช่ไหมฮะเป็นระยะทางก็จะเป็น เอ่อ d d d ยกกำลังสองใช่ไหมฮะ by dt อย่างเงี้ยครับ ก็คือ diff สองชั้นนะ diff สองชั้น นะครับ diff สองชั้นแบบนี้ นะครับ คือ diff อ่ายังไง d ยกกำลังสองเนี่ยครับ มันเขียนไม่ชัดนะฮะ ลักษณะนี้ นะครับ ก็คือ diff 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 h diff h by dt แล้วก็มา diff อีกชั้นหนึ่งคือ diff สองชั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือความเร่งโอเคนะฮะก็ เป็นเรื่องที่อาจจะ เข้าใจยากนิดนึงแต่ถ้าเราทำความเข้าใจดีมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ ไปลอง คิดดูแล้วกันนะครับลองฟังดูนะคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ